สวัสดีครับ 31 มีนาคม พศ 2565 สวัสดีท่านนายกเอกอมรท่านหัวหน้าบุญประสงค์กำลังวางแผนรวบรวมขุนพลที่จะแก้ภัยแล้งให้กับจังหวัดศรีสะเกษขุนพลหน้าที่นี้คือขุนพลเมื่อพันปีนะ ผู้ที่ผลักน้ำขึ้นเขาพระวิหารเงือดมา
เงือด
เงือด หินอุ้มน้ำนะครับดูนะครับมันก็อยู่บนยอดเขากล้องโฟกัส กล้องช่วยโฟกัสถึงยอดแล้วครับแสดงว่าบริเวณนี้เป็นสระดาวมันก็จะดูดขึ้นเขาที่บาลายเหนือระดับน้ำทะเลไม่ว่าจะเป็นปราสาทเขาพนมรุ้งบาลายที่อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเล300 เมตรมันก็ขึ้นนายกเศร้าเงือดระบบาทนี่เพราะฉะนั้นนายกช่วยฝากบอกพี่น้องชาวศรีสะเกษว่าถ้าคุณขุดบ่อขุดไม่ถึงหินอุ้มน้ำเจ้าอย่าขุดใครก็ตามที่ขุดถึงหินอุ้มน้ำแล้วน้ำห้วยทับทันแม่น้ำมูลจะเข้าไปเชื่อมห้วยสำราญทันทีนายกจะเห็นบาลายสักกำแพงน้อยแห้งไหม
บ่ครับ
มันไม่แห้งที่มันไม่แห้งก็เพราะว่าคนโบราณขุดเอาไว้พันปีแล้วดังนั้นที่หัวหน้าบุญประสงค์พยายามที่จะแก้คลองอีสานเขียวแก้คลองแฝดมันเคยถึงหินอุ้มน้ำตอนนี้มันโดนทับผมไปถ้า500 เมตรเนาะสักหนึ่งจุดให้ถึงหินอุ้มน้ำท่านก็จะได้ล่องน้ำสีมรกตเขียวตลอดสายเวลาฝนมามันก็จะชาร์จลงชาร์จจากคลองอีสานเขียวเข้าไปหาห้วยสำราญทันทีแล้วเราค่อยทำการบ้านต่อวันนี้เราตอบโจทย์ท่านผู้ว่าเราตอบโจทย์ท่านพลเอกธัญญาเกียรติสารท่านก็เป็นห่วงพี่น้องชาวศรีเกษเมื่อคืนคุยกันเล่าเรื่องนี้แหละท่านบอกว่าท่านจะไปดูอีกสักหน่อยนะครับไปดูน้ำบ่อสวยๆที่ขุดแล้วเหล้าขาวขวดเดียว
ค่าลวงสะดือ
การล้วงสะดือ
ล้วงสะดือได้สระมรกตไม่กล้าใช้น้ำเพราะมันงามเกินไป
ที่บ้านตะโกนครับบ้านตะโกนหมู่หนึ่งครับ
ติดตามติดตาม
ตามไปครับเราเดินทางออกมาจากเหนือโรงพยาบาลเมืองจันทร์ตรงสถานที่ สนามฟุตบอล
ฟุตบอลส่งมาอารีน่า
แต่หัวหน้าทำไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีน้ำ <laughs> วันนี้นะครับนายกสุรศักดิ์นายกชัยนาทพาเรามาดูพื้นที่ในเขตตาโกน
ครับเขตตำบลตะโกนนะ
รูปนี้
ส่งให้เมื่อวาน
ส่งให้ท่าน พลเอกธัญญาเกียรติสารท่านบอกว่าอยู่ที่ไหนผมก็อยู่ตาโกนอยู่เมืองจันทร์อำเภอภัยแล้งแห่งชาตินั่นแหละคลองไส้ไก่ตรงนี้โชคดีนะยังมีน้ำอันนี้คือน้ำผิวดินนะเมษาแห้งนะที่มันซับน้ำก็คือซับจากผิวดินเท่านั้นเองเพราะว่าตรงนี้มันอยู่เหนือดินเหนียวให้จำไว้ว่าถ้าขุดบ่อที่ขุดไม่ลึกขุดเหนือดินเหนียวจะขุดให้มันเสียเงินมันก็เลยเกิดเคสเกิดกรณีศึกษาว่าคุณมีบ่อเก่าคุณทำโคกหนองนาสรุปแล้ว มุนอุยปุยแล้วก็ปลูกผักบ่ได้เพราะไม่มีน้ำ
ครับ
มันก็ล้มเหลวแต่เราจะแก้ เพราะว่าผมได้คุยกับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงว่าอาจารย์มันต้องไปด้วยกันน่ะคือระหว่างโคกหนองนาที่เขาทำอยู่แล้วก็มีสะดือแต่เวลาเขาออกแบบเขาก็ไม่ได้ออกแบบไว้ให้ไปดูบ่อที่ห่างจากจุดนี้ไป15 เมตรนะได้ข่าวว่าเราขาวขวดเดียวให้แค่ล้วงสะดือนะครับหัวหน้าไปดู
ครับ
หลังจากดูแล้วนะอย่าหยุดนิ่งนะเพราะว่าพี่น้องศรีสะเกษนี่อยู่บนความแห้งแล้งมานมนานให้มันหายไปจากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษต้องทำระบบเครือข่ายธนาคารน้ำใต้ดินคือหลังจากดูแล้วเราจะต้องตีฆ้องร้องป่าวบอกพี่น้องชาวศรีสะเกษมีสระไหมคุณมีแล้วก็ไปล้วงสะดือ4 คูณ 4ลึก5ออกแบบไว้เลยให้น้องเขาออกแบบไว้เลย
เป็นนโยบายของท่านวัฒนาพุทธิชาติ
ใช่ครับ4 คูณ 4ลึก5คุณมีสระเก่าเนี่ยไปนั่นแหละเอารถไปยืนอยู่ข้างล่างก็โยนดินขึ้นมาเลยแล้วมันจะสร้างเครือข่ายไปโดยปริยายหรือใครมีโคกหนองนาอย่างนี้แห้งนะครับเดือนเมษามาดูก็ได้ตัวนี้ก็จะแห้งนี่ไปดูข้างๆเดินมาครับ
7 เมตรครึ่งถึง8
เพราะว่าวันที่ขุดนะ ผู้ใหญ่มงคลบอกว่าพอเริ่มขุดปุ๊บน้ำมันปูดปาดปูดปาดปูดปาดมาเลยอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ ผู้ใหญ่มงคล
ครับครับครับสวัสดีครับ
เป็นผู้ที่แนะนำชาวบ้านแนะนำลูกบ้านว่า
อยากให้ล้วงสะดือแต่น้องไม่มีตังค์
นี่
บอกกันเอาเหล้าสักขวดหนึ่งจ้างเขาหน่อยหรือไก่ตัวหนึ่งก็ได้จ้างเขาหน่อยเพื่อจะได้น้ำขึ้นมา
หนู รายการตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวมินตราวงศ์ราชค่ะ
มินตราวงราชอันนี้หัวหน้าบุญประสงค์นะ เรามีโคกเรามีหนองแล้วนี่หนองที่สูบไม่แห้ง
ครับ
มีพื้นนาไหม
นี่
มีครับ
สมบูรณ์แล้วครับตอนนี้นะน้องเขาจะเริ่มขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนโคกแล้วแต่ถ้าขุดไม่มีน้ำก็ไม่มีค่าเลยผู้ใหญ่พูดต่อครับแนะนำอย่างไรเชิญครับ
ครับ คือผมอยากให้ ตำบลตะโกนเนี่ย มีหนองน้ำอย่างนี้ อย่างน้อยๆนะระยะสัก5 กิโลหรือ3 กิโลให้มีทุกบ่อเพื่อจะเก็บน้ำพวกนี้ไปใช้เพราะเราเป็นแหล่งน้ำแต่น้ำไม่พอใช้คือแนะนำน้องเขาว่าเอ้างั้นล้วงสะดือดูที่ว่ามันจะออกจริงไหมอย่างที่ดร.ท่านว่าผมก็เห็นผลอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่มีทุนทรัพย์พอจะทำอะไรต่อก็พยายามจะหาดินทำถนนทำอะไรเข้ามาเผื่อมีคนมาดูมาชมถ้ารถเข้ามาเลี้ยวไม่ได้ต้องไปเลี้ยวนาเขาก็เลยถึงให้จอดตรงนู้นนี่กำลังจะเปิดรั้วเนี่ยเผื่อทำเขามาซื้ออ้อย ต้องไปกลับรถดาคนอื่นก็เกรงใจเขา ก็เลยเรียกว่าเราจะทำไงทำที่จอดรถกลับรถได้ให้น้องเพราะด้วยความที่เขาอยากได้
โอเค ทราบว่า ได้น้ำสวยๆนี่ลงทุนเยอะไหมหาว่าไป
ลงแต่กับข้าว
ลงกับข้าว
ค่ะให้ช่างที่มาทำเขา
เราก็ไม่เข้าในบ่จะขวด
สามีแน่
โอเค คือเอาแค่น้ำใจเ
สามีแน่
ครับน้ำใจ
อาแค่น้ำใจแต่ผู้ใหญ่นี่เพิ่นเข้าใจคือเพิ่นมีรถแมคโครช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องศรีสะเกษทำแบบนี้
ครับผม
ฝากผู้ใหญ่มงคลนะครับ
ครับผมครับผม
ผมรายงาน แบบสุทธิพงศ์นะ
ครับผม
ว่าจะต้องได้แบบนี้
ครับ
ปีหน้าเอาแหนบทองคำไป
ครับ
คนนี้เป็นรองผู้ว่าไป เห็นไหม
สมบัติเปล่าสมบัติเปล่า
ศรีสะเกษให้ได้อย่างนี้ผมรับปากพลเอกธัญญาจะต้องมาที่นี่ผู้ว่าจะต้องมาที่นี่
ครับ
ให้เจ้านายมาบ่อยๆดิถนนมันมาเอง
ครับ
โอ้ย เพราะฉะนั้น น้องอะไรนะมินตรา
มินตราครับ
เพราะฉะนั้นคุณมินตราคุณต้องเตรียมอะไรเอาไว้ให้มันเป็นพื้นที่ที่ศึกษาดูงาน ก็สรุปอย่างนี้ว่าไผว่าศรีสะเกษแรงให้จูงแขนมาเบิงครับ น้ำสีฟ้าข้ามไหลจนมันสีแรงจังไดเพราะฉะนั้นฝากผู้ใหญ่ฝากหัวหน้าบุญประสงค์ฝากนายกสุรศักดิ์ฝากนายกแอดฝากน้องนุ่งปอพศรีสะเกษมานี่ บ้านคุณมีสระหรือไม่
อ๋อมีครับมี
อยากได้สีแบบนี้ไหม
อยาก ได้ครับ
ต้องทำอย่างไรไปเพิ่มความลึกให้ถึงหินอุ้มน้ำผมอยากจะแก้ภัยแล้งที่เมืองจันทร์ก่อน ภายในเดือนเมษาวันนี้หัวหน้าบุญประสงค์ก็ได้เตรียมการ
จุดที่จะทำแล้วเรียบร้อยแล้ว
จุดที่จะทำหลังจากนี้ไปเราก็จะไปดูพิกัดยิง GPS วางแผนออกแบบทำว่าภายในเดือนเมษาพฤษภาอีก2 เดือนนะฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยผมนะครับว่าบ่ออย่างนี้
ครับ
ขุดให้ลึกคุณไม่ต้องกลัวน้ำเค็มขึ้น เพราะเราอยู่ใต้แม่น้ำมูลแต่ถ้าคุณอยู่เหนือแม่น้ำมูลเมื่อใดคุณทำแบบนี้ไม่ได้น้ำเค็มดันขึ้นทันทีฝากคำนี้นะครับ ใครก็ตามที่อยู่เหนือแม่น้ำมูลใครก็ตามที่อยู่เหนือแม่น้ำชีขุดอย่างนี้ไม่ได้เพราะน้ำเค็มมันจะดันขึ้นเจอแล้วครับที่บอระบือเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องออกแบบก็ต้องมีน้ำฝนเข้า ออกแบบอย่างให้น้ำฝนไหลเข้าอย่างอิสระแต่ที่ศรีสะเกษโชคดีมาก จะอยู่ในเขตพื้นที่ อุบลตอนใต้ ศรีสะเกษใต้แม่น้ำมูลสุรินทร์ใต้แม่น้ำมูล บุรีรัมย์ใต้แม่น้ำมูลโคราชใต้แม่น้ำมูลขุดอย่างนี้ได้ น้ำใหญ่กว่าเขื่อนอุบลรัตน์มานี่
ที่ประกาศใส่น้ำถามเลยนะ
บ่กล้าใส่น้ำเป็นคือบ่กล้าใส่น้ำ
บ่แม่นบ่กล้า
มันเป็นไรอ่ะจากแล้วเห็นว่าโอ้เห็นน้ำงามพออยากวายนะ
เฮ็ดผู้เดียวได้เนี่ย
น้ำมันสวยเขาไม่กล้าใช้
ครับน้ำเนี่ยให้ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยเป็นการกระชากตาน้ำกระชากการเคลื่อนที่กระชากเส้นทางน้ำจากห้วยท่าทันจากแม่น้ำมูล มาสร้างเครือข่ายใหม่ถ้าคุณขุดบ่ออย่างนี้ไปรับตาเจาะน้ำบาดาลก็ได้ชี้ทางทิศใต้ มุมเหล่านี้เราได้สร้างบุญกุศลให้กับพี่น้อง หลังจากนี้ไปหัวหน้าบุญประสงค์จะพาเราไปคลองอีสานเขียวคลองแฝดแล้วก็อีกบ่อหนึ่งนายกสุรศักดิ์ปี 63จำได้ไหม
ครับก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับ
เป็นสีอย่างนี้แหละ ได้แก้ภัยแล้งให้กับอำเภอเมืองจันทร์มาแล้ว เราไปดูอีกสักบ่อหนึ่งแล้วก็ค่อยไปตามงานที่ปภจังหวัดได้เตรียมเอาไว้ ตามไปครับ สวัสดีครับ